ได้ไหมอย่าอย่าอย่า หูแล้วลุงโคตรใหญ่เลยอ่ะ
โอ้ โหเทไปปึ๊ดเดียว
ยังไม่ผ่าน
เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะคะ
B-inside. B-inside.
สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ B-inside ค่ะ ไม่ใช่ เห็นเฮเลนนะคะ แน่นอนเลยว่าต้องเป็นรายการไปไหนก็ได้โตแล้วค่ะ ไปไหนก็ได้โตแล้ว แต่ว่า production ของเราวันนี้คือทั้งแสงสีเสียงภาพอลังการมากเลย ไปไหนแล้วเจ้าของรายการสวัสดีพี่วอค่ะ
วันนี้
ก็คือเปิดเหมือนรายการตัวเองว่ะ
ทำเหมือนสุภาพอ่ะทำเหมือนสุภาพอ่ะ
ใช่ วันนี้นะคะ ไปไหนก็ได้โตแล้วกับ B-inside เรามา X กัน
อ่า
ซึ่งจะบอกว่าใครเป็นแขกรับเชิญดีวะ ก็คือเราก็อยากจะ ให้ช่วงโควิดของเรานั้น ไม่ได้ผ่านไปวันๆนะคะ
ต้อง เดินเราสบายอ่ะเต็มที่สบายอ่ะ
แล้วอะไรมันเดินผ่านหน้ากูเพื่อ วันนี้เราชวนพี่บอมมา ทำเรื่องเล่นทำเรื่องเล่นๆให้เป็นเรื่องจริงจัง
อืม
เราคิดยังไงถึง
มาถอมาถึงนี่ฮะ
ใช่
คือมีความรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงโทรมาไงมึงโทรมาปุ๊บเออว่ะไอ้เหี้ยหาอะไรเราทำหนุกๆทำดีกว่าว่ารายการ B-inside ส่วนใหญ่แม่งเป็นรายการซีเรียสหมดเลยจริงๆแล้วอ่ะพี่เป็นคนซีเรียสไง
ต้อง หรือเปล่า ต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราสองคนรู้จักกันมานานมากแล้วประมาณ10 กว่าปีแล้วเนาะ
10 กว่าปีนานมากนานมาก
ซึ่งเราก็ได้เห็นชะนีของพี่บ๊อบมาเป็นรุ่นๆไปนะ แล้วก็เติบโตไปมีผัวที่ดีกันไปหลอกยอกยอกเดี๋ยวมันพูดถึงกูไม่ใช่หรอกกูกลัว โอเค วันนี้เฮเลนชวนพี่บ๊อบมารีวิว
มา
ช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็บางทีก็สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
อ่า
บางทียังไม่ถึงสิ้นเดือนก็กลางเดือนก็อาจจะสิ้นใจกันแล้ว
สิ้นปีเหมือนสิ้นใจอ่ะ
บางคนกลางเดือนก็อาจจะโดนหวยแดกอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เจ็บปวด
ซึ่งวันนี้เรื่องเล่นๆของเราก็คือเราจะมารีวิว ข้าวคลุกน้ำปลา ซึ่ง
แม่งหลอกกูการทดลองวิทยาศาสตร์พี่ตรงไหนวะ
เฮ้ยมันรายการพี่ว่ามันซีเรียสไปแล้วเราจะแบบ
มา
มา X กัน
ได้
ไปไหนก็ได้โตแล้วของเรามันจะธรรมดาไม่ได้นะคะทุกคนไปเราไปเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่า
ตอบ ไปลุย
B-inside.
นี่คือทั้งหมดนะคะของน้ำปลาที่เฮเลนซื้อมานะคะจากร้านสะดวกซื้อค่ะหรือว่าซื้อที่ Department Store
อ่าฮะ
ห้างใกล้บ้านคุณที่ไหนก็ได้ที่สำคัญเลยคือมีน้ำปลาแล้วนะคะมีข้าวและเราก็ต้องกินร้อนช้อนมึง
อ่า เออสอนกูได้
แล้วก็ล้างมือค่ะนี่มาล้างมือก่อน
ล้างมือเสร็จแล้วจบรายการไปล้างไตด้วย
จบรายการเวิร์คฟอกไตด้วย ทุกคนคะวันนี้เรามีน้ำปลาทั้งหมด 8 ยี่ห้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ายี่ห้อไหนบ้างอะไรบ้าง และที่สำคัญเลยคือเดี๋ยวจะให้บ๊อบบี้กับเฮเลนนะคะ เป็นคนให้คะแนนว่ายี่ห้อไหน ถูกใจเราสองคนมากที่สุด มา
แล้วก็ด้วยมายาของวงการ YouTube นะครับ เราจะทำการตัดช่วงของการเปิดฝาออกไปนะครับ
ครับผม ใช่ ยากเหลือเกิน
ยากเหลือเกิน
นานเหลือเกิน อ่ะเริ่มต้นที่ขวดแรกค่ะ น้ำปลา
น้ำปลาปลาหอยหลอด
ปลา หอยหลอด ละ ปริมาณเล็กสุดนะคะ15
ราคาเท่าไหร่
บาท 50 สตางค์
15 บาท 50 สตางค์
ถูกต้อง
ราคานะนี่คือขวดขนาด
ใช่ ขวดเล็กสุด
เล็ก นี่เล็กสุดเลยใช่ป่ะโอ้กินเป็นชาติ
ใช่ ในห้างนะ มาชิมกันเลยดีกว่ายี่ห้อแรก
ยี่ห้อแรก
ชิมกันเลยข้าวคลุกน้ำปลานะคะ เพื่อเป็นการให้เรารู้รสถึงกลิ่นน้ำปลาเพราะฉะนั้นเราจะให้แดกน้ำปลาก่อน ก็กลัวมึงไม่รู้สร้างมาแล้ว
กูล้างไตนี่
อาชิมนิดนึงนิดนึงกินด้วยกันกินด้วยกัน
เป็นครั้งแรกที่ออกรายการแบบพอแล้วโอ้โหมึงคิดพอแล้วสองหยดก็รู้รสเลยป่ะ
กลัวไม่รู้รสไงทุกคน ชิมก่อน ดมก่อนดมก่อนกลิ่นจะแบบ กลิ่นก็น้ำปลามึง
นี่มันจะ เค็มก่อนแล้วก็หวานตามอันนี้มันจะเค็มก่อนเค็มแบบเค็มแบบ attack เลยอ่ะเค็มแบบปึ้งเลยอ่ะแล้วแบบ
ใช่ แล้วก็หวานตามนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีมาอ่ะคราวนี้เรามากินกับข้าวกัน
หวานตาม นิดนึง มา
ตัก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 ข้าวใครข้าวมัน
ตัก
ผสม
หยอกเองเว้ย
เดี๋ยว มา
หยดเดียวพอ
เฮ้ยได้อยู่
โอ้โหทรมานมาก
ได้อยู่ได้อยู่เอาพี่บ๊อบจัดการ
เชื่อ
ยี่ห้อแรกนะคะ หอยหลอดนะคะ
โหชีวิตไฮโซก็มากินข้าวคลุกน้ำปลา สองหยดพอ
แต่พอแดกกับข้าวแล้วมันรู้สึกเค็มว่ะ หรือว่ากูโดนแต่น้ำปลาวะ
โดนน้ำปลาเปล่า เฮ้ย เค็ม
<laughs> อ่ะมันอาจจะเป็นอันแรก
คราวนี้ไม่หวานเลย คราวนี้แม่งเค็มก่อนเลยแบบแรก
เออ
นี่ขนาดแบบหยอกแบบ พอดีพอดีนะหยอกแบบสองหยดรู้เลยว่าน้ำปลาตาหอยหลอดเนี่ย ไม่เหมาะกับการกินข้าวเปล่าๆแน่ๆ
เอออ่ะผ่านเต็ม10พี่บอมให้เท่าไหร่
เอาความเค็มหรือความอร่อย
เอาสองอย่างเดรวมกัน
ออกกลางๆก่อนเลยตีกลางๆก่อนเบอร์เอาประมาณ5ก่อน
เอ อ อ่ะให้เล่นให้6
กลางๆก่อนกลางๆ
โอเค ผ่านไป
เริ่มต้นผ่าน
ยี่ห้อที่สองค่ะยี่ห้อที่สองเป็นน้ำปลา
ปลาหมึก
ตาปลาหมึกค่ะเป็นขวดแก้วนะคะฝาสีเขียวราคา17 บาทค่ะ
อันนี้17 บาทเป็นปลาไส้ตัน่เหมือนกันทำไมน้ำปลาต้องทำจากปลาไส้ตันวะนี่เริ่มอยากรู้แล้วเนี่ย
ใช ไม่รู้ดิ ก็บางทีถ้าเกิดสมมติมันมีไส้ใช่ป่ะเราก็เอาไข่มันเอาไส้มันออกมากินไง
เหรอ
เออทำให้
เชี่ยจริงๆนี่จุดความรู้จริงวะเนี่ย
มันก็เลยไส้มันก็เลยตันเลยจะได้มาทำน้ำปลาแดก
ที่ ช่อง B-inside เนี่ยเป็นช่องแบบ nano influencer ที่แบบให้ความรู้ให้แบบให้ประวัติศาสตร์ให้นู่นให้นี่เดี๋ยวพอมา
ไม่มี อย่ามาคาดหวังอะไรกับช่องกูไม่มีไม่ต้องมา อ่ะผ่านไปโอเคคราวนี้ค่ะ
แต่กูหยอดเอง
<laughs> ไม่ได้นี่พี่บอก
โอ้โห
ให้มันรู้แบบ
รูมันใหญ่
สามหยดสามหยด
หยอดดิสองหยดหยดเดียวพอเที่ยวเค็ม
สามหยดสามหยดมึงให้คนมึงแหมใจหมา
ไอ้เหี้ยพอแล้วเยอะ
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินกลัวน้ำก่อนกลัวน้ำก่อน ให้กลิ่นน้ำปลาแรกมันหายไป
เคยเห็นการกินน้ำแบบพรีเซนเตอร์ป่ะ
ทำไมคะหันโลโก้ไม่เขาไม่ได้จ่ายไม่ต้องหัน
ไม่ เอาละเพื่อ
เอาไม่ได้หัน เขาไม่ได้เอาเข้าอ่อน
เข้า หันเป็นพรีเซนเตอร์
น้ำปลาตามปลาหมึกนะคะเดี๋ยวให้เรนจะลองกินนี่ดู คนจริงไม่ได้คนกระจอกดูทุกคนดู นี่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 ดูไม่อยากจะคุย
เดี๋ยวถ่ายเสร็จนะ
กล้องนี้กล้องนี้นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจบรายการพายไปโรงพยาบาลฟอกไต
อ่ะพร้อมยังเดี๋ยวขอดมก่อนขอกินก่อน เฮ้ยอันนี้คือแบบอันนี้จางกว่าเมื่อกี้นะกลิ่นนะกลิ่นจางนะ
กลิ่นเหมือนอันนี้กลิ่นเกี่ยวอะไรป่ะกลิ่นเหมือนว่าสงกรานต์
ทำไมกูเห็นภาพวะ อ่ะมาไป อี เค็มมากเค็มมากทุกคนโอ้ยเค็มแบบน้ำลายสอเลยอ่ะ แต่อันนี้มีความแบบ เหมือนเค็มปลายเกลือเหมือนเค็มแบบเค็มเกลือนิดนึงเนาะ
เหมือนอมเกลือ ไม่เหมือนอมเกลือนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่กินน้ำปลาเปล่าๆ
<laughs> ยังไม่พอเท่านั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาคลุกข้าวกิน ตักมาหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนพี่บ๊อบหนึ่งช้อนอย่าป๊อตแล้วเทน้ำปลาใส่ลงไป หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน ข้าวคลุกน้ำปลาแน่แน่สามหยดกันไปแน่แน่ <laughs> เทลงไปนะ
เดี๋ยว
แบบนี้ กินกับข้าวแล้วดีกว่าเมื่อกี้ดีกว่าอันเมื่อกี้ แต่กินแบบ
มันต้องชี้นำแต่รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อกี้
ดีกว่าเมื่อกี้
หรือว่าคุณเคยวะ คุณ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เคยว่าสงกรานต์เปล่าเนี่ย
<laughs> กูเห็นภาพอีกแล้วสำหรับเฮเลนให้เท่าให้มากกว่าเมื่อกี้นิดนึง ให้7อ่ะ
ให้เท่ากันให้เท่ากันให้เจ็ดเท่ากัน
ให้7เท่ากันนะคะ
แม้รสชาติตอนแรกในการกินเปล่าคือน้ำปลามันไม่ควรกินเปล่าอยู่แล้วอ่ะมึงจะบ้าเหรือทำรายการชิมน้ำปลาคนกินน้ำปลาเปล่าๆมึงจะบ้าหรือเปล่า
ทำไมอะเขาอยากให้รู้ไงอ่ะโอเค
บางทีคนเขาไม่อยากรู้ เหมือนเอากูเป็นทรมานอยู่รายการ
อ่ะต่อมาค่ะน้ำปลาตรานี่ตราทิพรส
น้ำปลา อันนี้คุ้นดันดามันปลาตามทิพรสนะครับ
ค่ะขวดเล็กไซส์ขวดเล็กนะคะ17
อ่ะ
บาท
ใช่ราคาประมาณนี้
ราคา17 บาท
ผลิตจากปลาเดี๋ยวนี้ปลาไส้ตันนี่ปะเนี่ย
ผลิตจากปลาอะไรคะ
ไม่เห็นมาหาไม่เจอ
นี่ไงนี่ไงนี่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 
ไหน จากปลากระตักนี่ปลากระตัก
มาปลากระตัก
กินหยดได้ไหมอะ
<coughs> ไม่ได้ ไม่ได้มันต้องกินหยดด้วย
มัน ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
<laughs>
ดูก่อน
เตรียมฟอกไตแล้วพี่บ๊อบ ไม่ได้พี่บ๊อบพี่บ๊อบอย่ากระจอกนี่
พอแล้ว พอแล้ว
ให้คนกินเขารู้
มากินให้รู้รสมึงเอา
ไม่ได้ไม่ได้เอาอีกสองหยดอีกสองหยดไม่
ทรมา นเยอะเกิน เฮ้ยพอแล้วเชื่อ โอ้โห ทรมาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเอาออกหน่อย เอาออกหน่อย
เอาออกเดี๋ยวมันไปปนกับข้าว
โอ้โห
เฮเลกินนะ น้ำปลาทิพรสทุกคนขอกินก่อนกินกิน นี่ทิพรสทิพรส แต่อันนี้นะจางกว่าสองขวดนั้น กลิ่นนะกลิ่นจ้ะ
ตอนนี้หายไปสองคนเราจะไม่รู้หล่นแล้ว
โอเคไป
อ่ะมา
เค็ม แต่อันนี้เค็มแบบ มีความหอมหอมปลานิดหนึ่งด้วยนะพูดถึงอะแต่ว่าเค็มจางกว่าสองขวดนั้นนะ พูดถึงว่า จางที่สุดเลยแต่ถ้ากินเปล่าอันนี้ถือว่าดีแต่ไม่ควรกิน <laughs> ทุกคนไม่ควรไปกินเปล่านะ
มี ไม่ได้บอกการกินเปล่าเปล่าจริงแล้วปลาใครกินเปล่าอ่ะไม่เข้าใจกับการรายการมันมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราลองกินกับข้าวดูตักข้าวหนึ่งคำ
หยอดเอง โอ้โห
เอา เฮ้ยให้มันรู้
รายการที่ขอถ่าย2 วันได้ไหม
ให้มันรู้ให้มันรู้หรอไปแล้วนะ
รายการนี้ขอถ่าย2 วันได้ไหมอ่ะ
อืมอืมเค็ม
เฮ้ยคุณหมอผมขอโทษนะแม่งมีแต่คาร์โบไฮเดรตกับโซเดียมอ่ะ
เออ แต่อันนี้กินกับข้าวเปล่าถือว่าดี ดีเหมือนเมื่อกี้ดีเหมือนกัน <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยบ๊อบบี้เร็วๆดีดีดี อันนี้เต็ม10ให้7เหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นมันแบบไม่ฉุนกลิ่นมันจางนี่ถือว่ากินข้าวกับคลุกน้ำปลานี้ถือว่าผ่าน ไอเทเลให้7อ่ะ
เฮ้ยพี่ให้8เขาถือว่า ที่แยกออกไปอ่ะที่ให้มากกว่าเพราะว่าอย่างน้อยไอ้เหี้ยมันก็รสชาติมันก็ดีกว่า2
เออ เออ
ขวดที่ผ่านมาของเขา
<laughs> อ่ะโอเค
เฮ้ยมันแปลกด้วยไงไอ้นั่นของอันยี่ห้อมันปลาไส้ตันไงแต่นี่ปลากระตัก
เออ เออ
ซึ่งเราเรารู้แล้วว่าน้ำปลามันเริ่มจะมาสองเริ่มมาจากสองวัตถุดิบละวัตถุ
เออ
ดิบแรกที่เรารู้จักก็คือปลาไส้ตันใช่ป่ะแล้วสิ่งที่สองคือปลากระตักนี่โอเคเริ่มรู้แล้วเดี๋ยวเราก็มีความ
อืม ใครอยากรู้ก็ไป search Google เอาเองเนาะว่า
ถูกเกินเอาเผื่อเกียรติไงพวกนี้เกียรติแบบเอาหามาดูจะได้มีความรู้ใส่ไว้หน่อย
เออโอเคอ่ะ
ต่อไป
อันนี้หลายคนก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นมักนักนะคะแต่ว่าที่
ไหนไม่ค่อยเห็น
Department Store หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปก็มีขายกับน้ำปลาตา
หยอดทองได้หยดทอง
หยดทอง
หยดทองหยดทอง
น้ำปลาตา
หยดทอง
หยดทองนะคะราคาขวดละ18 บาท
เอา18 บาทเหรอจะบอกว่านี่ดูนี่เหนือกว่าความอร่อยคืออร่อยอลาม
ใช่ 18 บาท เฮ้ยเขาเคลมว่าอะไรบ้างเขาเหมือนเคลมว่าแบบเขาทำแบบ กระพงทอดน้ำปลาแล้วใช้น้ำปลานี้อร่อยเว้ยเขาว่าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเขามีแบบ
จริงเหรอ นี่จริงๆนี่เมนูโปรดเลยนะครับผมทอดน้ำปลาเนี่ย ที่เหมือนกัน
ข้างหน้าหน้าขวดเขาเคลมไว้อย่างนั้น
ปลาอะไรวะปลากระตักอีกแล้ว
หยดทองนะคะหยดทอง
หยด
มา
หยดทองหยดไป
พี่บ๊อบกากาหน่อย
เชี่ยลั่น
<laughs> ลูกใหญ่ทุกคนลั่น ทุกคนไม่ได้เห็นภาพอยากให้ทุกคนเห็นนี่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  อะไรหยดหน่อยอันนี้หยดทองเดียวอย่าเพิ่งกินดมก่อน
กลิ่นไม่แบบ กลิ่นไม่ใช่กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นมันไม่ใช่เนี่ย
เฮ้ย กลิ่นมันคือแบบอร่อยอร่ามใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดู เฮ้ยกลิ่นจางจริงจางกว่าทุกอันเลย หนึ่งสองสามไป ทุกคน มึงไม่ควรเอาอันนี้มากินเปล่าบอกเลย
ไม่เป็นรายการเดียวอะ ที่สามารถเอาออกมาออกรายการแล้วมากินปลานี้ได้
เป็นยังไงเป็นไงแบบขอแบบความรู้สึกมันกับ texture แบบรสสัมผัสกลิ่นอบอวนอันนี้คือแบบจางกลิ่นจางสุดแต่เหมือนเค็มเกลือสุดเลยนะ
อันเนี้ยต้องยอมรับเลยว่า ตัวนี้เป็นตัวที่กลิ่นจางสุดเหมือนที่บอกแต่ว่า
เออใช่
ไอ้ attack ของมันอะความแบบความแบบที่มันเกลือความเค็มของมันมันกระแทกแบบปึ้งแล้วแบบ
เออ เออแล้วขึ้นไปแบบฟึ้มแบบ
ละลาม
จริง มาคราวนี้เรามาดูกันว่ากินกับคุกกินกับข้าวนะคะ
กิน กับข้าว
จะรู้สึกไงบ้างเฮ้ยแต่กลิ่นแรงน้อยสุดเลยนะอันเนี้ยเอาเลยตักข้าวดิเฮ้ย
กลิ่นแรงน้อยสุด เดี๋ยวได้กูทำใจก็ได้
โหบ๊อบบี้นี่
บอกว่าคงเป็นรายการเดียวนะที่ชวนมาบอกรายการแล้วเป็นอย่างนี้รายการอื่นเนี่ยเอาไว้ก่อนเลยนะ
ไปแล้วนะ
มา เอ้ยจริงๆไม่ควรจะรับสายเลยรับสายทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย อันนี้ถือว่ากินข้าวคุณน้ำปลาดีถือว่าดีนี่ถือว่าอร่อย อร่อยกว่าเมื่อกี้ทุกคน พร้อมยัง
เดี๋ยวดิ
3 2 1ไป มาดีไหม
เฮ้ยดีหรือชินปะ
ไม่ชินเรารู้สึกว่ามันดีกว่า
ดีหรือชิน เฮ้ยแต่พอเหยาะเฮ้ยจริงๆแต่พอเหยาะแล้ว อันนี้นำโด่งเลย
ใช่เฮเลนให้8
เออเท่ากัน
ให้8นะคะเต็ม10นะคะ
เมื่อกี้พี่ให้ไอ้นี่8กันใช่
พี่ให้7 เท่าเฮเลน
เป็นให้ 7 โอเคเอ้ยพี่ให้8นี่เนี่ย
ไปดูย้อนดูฟุตเอา
เดี๋ยวก็ไป แต่อันนี้นำสุดเนี้ยนำโด่ง
โอเค
ถ้าที่เลือกนะอันนี้น่าจะนำอยู่
โอเค ได้อ่ะ ผ่านมาค่ะ
วางนี้เลยวางข้างหน้าเลย
หยดทองนะหยดทองหยดทองนะ สำหรับยี่ห้อต่อไป
เอาต่อไป มีคุ้นเลยน้ำปลาแท้ตาคนแบก
คนแบ
กุ้ง
กกุ้งนะคะ
ปลาไส้ตันอีกแล้วผสมไอโอดีนด้วยแต่มันกินไม่เป็นหอยพอกแน่นอน
ขวดนี้ราคา16 บาท ถือว่าเป็นขวดที่ ราคาถูกสุดตอนนี้เลยนะ
หรอไม่ใช่อันนี้หรอ
เอ้ยไม่ใช่ดิ 15 บาท 50 อ่ะ
15 บาท 5 บาท10
ถูกลองลงมา เปิดค่ะ เร็วค่ะ เหลือ3 ขวดค่ะอย่าช้าค่ะ
เนี่ยผ่านเพิ่งมาถึงครึ่งทางไงวะ
ครึ่งทาง
รายการมันนานนะรายการมันนานจังวะ
อย่าช้าค่ะอย่าช้าค่ะ
หูแล้วรูโคตรใหญ่เลยอ่ะ
มันดู
เช็ครูก่อน
มันเสือกดูคนเทเฮ้ยเทไปปื๊ดเดียว
มึงไม่ผ่าน รายการเชื่อแล้วกูบอกทำไมเนี่ย
นิดนึง
โอ้โหเรา
อ่ะมาเดี๋ยว test กินก่อน test กินก่อน
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ออกรายการแบบ collab รายการนะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> กูคิดถูกใช่ไหม
ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นรายการเฮเลนแล้วล่ะเป็นรายการมึงด้วยพี่เอามึงต้องตัด
มา แน่นอนแน่นอน
คนแบกกุ้งนะคะเฮ้ยกลิ่นจางกลิ่นดีกลิ่นดี
มีกลิ่นดีด้วยเหรอวะ
กลิ่นเหมือนแบบ เขาไม่ทำมาจากกุ้งทุกคนเพราะพี่เขาบอกว่าเขาทำมาจากปลานะหลายคนจะคิดผิด
กินเหมือนผ่านมาสงกรานต์ไปมา2 ชั่วโมงอ่ะ
เอาแยะ อันนั้นเอาแนวเปื่อยนิดนึง
โอเค
มา อือหือ อือ หือ ทุกคน อันนี้คือ
เทปนี้เข้าโรงพยาบาลได้เลยเนี่ย โหดมากอ่ะ
กลิ่นแบบกลิ่นจางเหมือนกันจะคล้ายๆกับหยดทองนะคะแต่ว่าความเค็ม
เค็มแรงมาก
มันเค็มแบบเค็มเหมือนมีกลิ่นปลาด้วย get ไหม get ไหม feel ประมาณนี้
นี่เค็มยังไม่หายจากปากเลยอ่ะ
<laughs> กลัวน้ำไปทีนึง พี่บ๊อบว่าแบบว่านู่นนี่นั่นนะเฮเลนกินน้ำไปเยอะพี่บ๊อบอีก มาเราไปกินคลุกน้ำคลุกกับข้าวกัน ก็ใส่ข้าวเยอะๆนี่ยังเหลืออีก3ยี่ห้อเร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวแสงหมดเร็ว
มันจะเร่งดูวะ เฮ้ยมีปรับ ISO รอไว้แล้ว
ๆไหน
ไม่ต้องห่วง
B-inside มันเท่จังวะโอ้โห อ่ะ พิสูจน์ให้รู้ไปเลย
ได้ไหมอย่า
เอาแล้วนะให้ในไปแล้วนะหนึ่งสองละ
มา หกหกหก
อันนี้ กินกับข้าวแล้ว เราว่าดี ดี เราว่าดี
กินไปแล้วอ่ะชอบแบบนี้เลย
เออใช่ เชฟที่เขาทำอาหารแล้วแบบโรยเกลือ
เอา
ก็เหมือนเอา
ซอสเบย์
เออก็เหมือนเอาน้ำปลาเนี้ยเอาเกลือไปโรยกับข้าวเป็นน้ำปลานี้เลยคล้ายๆอย่างนั้นเลย เออแม่งมีรสชาติเค็มอย่างเดียวทุกคนคือเค็มอย่างเดียวจริงๆ ใครอยากฟอกไตเร็วนี้ก็ลองแดกสักครึ่งขวดดู <laughs> ไม่ดีนะอย่าทำหยอกหยอก เค็มมากเค็มมากไม่มีกลิ่นหอมเลย เต็ม10ให้2
ในที่สุดแล้วรายการใกล้จบแล้วรู้สึกดีใจมาก
สุดท้ายท้ายสุดค่ะทุกคน
มารายท้ายสุดมา น้ำปลาแท้ตาชูตราช่าง
ตราชูตราช่าง
ปลาไส้ตันมาบ่มนาน2 ปี อ้าวเชี่ยลืมเปิดฝาอีกที
นี่มา
นะ รายการอย่างเรียวอ่ะ เปิดฝานะไม่เอาเลือด
ปึ๊ส เอานิ้วไปด้วยนิ้วมา
โอ้แล้วไม่ตัดฝาอย่างเยอะ
ขี้บ่นชิบหายเลย แดกก็แดกน้อยยังจะบ่นอีก
โอ้โห
แน่ มาเอาช้อนมา
ที่หลังพาไปกินอะไรดีๆหนึ่ง
เฮ้ยไม่แน่นะทริปหน้าแบบว่าอาจจะแบบมีโอมากาเสะอะไรอย่างงี้เข้าบ้างอะไรบ้าง
โอ้สาธุ
ใครก็ได้นะคะอยากโปรโมทร้านโอมากาเสะพวกเรายังว่างนะคะพวกเรายังทั้งคู่ไม่ได้ว่างอย่างเดียวนะคะว่างว่าง
เอ้ย
เออ กูเริ่มกลิ่นไม่ค่อยรู้กลิ่นละ
อันนี้
จมูกไม่ค่อยรับรสละไม่ค่อยรับกลิ่นละ อันนี้เค็มนำและ หอม นิดนิดหอมเหมือน feel แบบเคยกินปลาหมึกย่างไหม
เคย
feel แบบ แล้วแบบ
ปลาหมึกสดปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกย่างอ่ะปลาหมึกที่เขาแบบรีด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 อ่ะ
อ๋อปลาหมึกย่างปลาหมึกแห้ง
คือพอกินเข้าไปรู้สึกเค็มใช่ไหม แต่พอกินแบบพอแบบกลืนลงไปนิดนึงแล้วแบบเหมือนกินปลาหมึกระเบิดนิดนึงอ่ะนิดนึงอ่ะแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
มา
อ่ะ
อันเนี้ยลืมบอกไปเลย จะบอกว่ามันเบา มันเบาเบาเบาดีเบาดีเบาดีถือว่าเกาะกลุ่ม
กินเบา
น้ำได้ <coughs> แต่ลองกินข้าวก่อน
ลองกินกับข้าวดูนะ
ใครเกลียดก็เนี่ยเราจะบอกว่าไม่ชอบใครนะซื้อน้ำปลามาฝาก โอ้โหโหดจริง
เร็วมาก เร็วมาก
โห
มาสับหยดไป
โหดมากอ่ะ
กินก่อนนะ ไม่กิน เลือกได้ก็ไม่กิน ไม่มีรสชาติเลยทุกคนไม่อร่อย ไม่ชอบ ไม่ชอบเต็ม10ให้5พอไม่อร่อยไม่ดี คือแบบ เค็มโอเคใช่เค็มน้ำปลาแต่ว่า
เมื่อจากข้าวแล้วอะ รสชาติถือว่าไปอยู่เกาะกลุ่มท้ายตารางเลย ท้ายๆเลย
โอเคสรุปแล้วนะคะน้ำปลาที่เราซื้อมาที่เราชอบมากที่สุดคืออีหอยเป๋าฮื้อของพี่เขาที่เขาเดินออกมาให้เมื่อกี้
ของฟรีแม่งดีจัด
<laughs> ของฟิล์มดีเนี่ย
ของฟรีแม่งดีนี่เอง
อันมันให้10เต็ม10เลยนอกจากนั้นในที่ในซื้อมาก็จะมีมันก็เชฟที่เราให้เฮเลนให้9เลยอันนี้ถือว่าดี
อ่ะ เดี๋ยวดีผ่าน
นะคะ
บอกติดครัว
นอกนั้นก็7 8ตามลำดับลงมา6 7 8แต่อีสองยี่ห้อนี้ก็
แล้วแต่ชอบอ่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำปลาทางเลือกแล้วกัน
ทางเลือก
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 ก็เลือกเอาว่าจะเลือกยี่ห้อไหนนะคะ
เลือกเอาเออ นะฮะ
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ฝากกด subscribe B-inside ด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรสนุกๆกันโดยไม่ได้นัดหมาย
โอเค
อีกที่ไหน
ที่ไหน
เราติดตามนะคะ
สายตอนแรกแบบโทรมาแบบ
ไปแล้ว ทำไม
ยูบี้ไปทำอะไรสุกๆกันไป
เอาเรื่องให้มาชิมอาหารล่ะ
ชิมอาหารเนี่ยอาหารจริงโอเคครับขอบคุณเฮเลนมาก
ขอบคุณพี่บ๊อบเหมือนกันนะคะ
โอเคแล้วเจอกัน
ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามด้วยขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีแรงเที่ยวนะคะบ๊ายบาย โอ้ยว่าไปพี่บ๊อบแดกข้าวหมด
B-inside.